ให้บริการเสกบ้านแล้วครับผม เออเดิมทีฝืดเปิดปิดค่อนข้างยากนะครับ เวลานี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับผม เช่นเคยเลย ถ้าซ่อมแล้วนิ้วก้อยดันไม่ได้ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะครับ อุปกรณ์รับประกันให้สิบปีด้วยครับผม ลืมปรื้ด อยู่ปลายนิ้วนะ ไม่ได้ออกแรงเลยนะครับ ขอบคุณครับ